มาแนะนำในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบรับประทานของทอด แต่ว่ามีคอเลสเตอรอลต่ำ แถมยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร และเมนูที่จะขอแนะนำในวันนี้คือ ปลาทอดหอมเจียว สูตรเด็ดนี้เลยค่ะ เครื่องปรุงและส่วนผสม ปลาอินทรีหั่นแว่น เมล็ดผักชีป่น ยี่หร่า ผงขมิ้น พริกป่น พริกไทยป่น เกลือป่น หอมแดงซอย กระเทียม น้ำมันพืช หอมแดงเจียว วิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มหมักเนื้อปลากันก่อน โดยโขลกหอมแดงกับกระเทียมให้เข้ากัน แล้วพักไว้ จากนั้นใส่ยี่หร่า เมล็ดผักชี ผงขมิ้น พริกไทยป่น พริกป่น และเกลือเข้าด้วยกัน แล้วนำหอมแดงกับกระเทียมที่โขลกไว้แล้ว มาผสมกับเครื่องปรุง จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพื่อลดความคาวและเพิ่มความหอมให้เนื้อปลา จากนั้นนำเนื้อปลาลงคลุกเคล้ากับส่วนผสมทั้งหมดในอ่างชิ้นปลา ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อน ใส่เนื้อปลาลงทอดให้สุกเหลือง ต้องไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาด้านในสุกและมีเนื้อนุ่ม ไม่เกรียมจนเกินไป แถมยังมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศด้วยล่ะค่ะ จากนั้นตักใส่จาน โรยด้วยหอมแดงเจียวและแต่งด้วยใบผักชี เพื่อเพิ่มความหอมและน่ารับประทานมากขึ้น เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ นอกจากจะอิ่มอร่อยแล้วนะคะ เรายังได้โปรตีนจากเนื้อปลา และในเนื้อปลายังมีโอเมก้าสามสูง ซึ่งมีส่วน